สวัสดีครับ ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search C A R R O Carro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสองครับ แต่ถ้าพูดถึงรถในกลุ่มของ Passenger Vehicle เนี่ย วันนี้ผมมีรถรุ่นหนึ่งที่จะเอามาแนะนำ โดยส่วนตัวผมมองว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่โดนใจผมที่สุดและในเรื่องของการใช้งาน การซ่อมบำรุง และในเรื่องของราคา วันนี้มาพบกับ Toyota Harrier สามจุดศูนย์ โฟร์ ต้องขอขอบคุณ เอ็น พี เค Auto หรือว่าเฮียเกี้ยงที่กรุณาเอารถคันนี้มาให้รีวิวนะครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาสภาพยังเดิมๆอยู่ ถ้าใครสนใจลองทักไปดูครับ Harrier เป็นรถในกลุ่ม Compact Crossover SUV หรือว่า J segment ของทางค่าย Toyota ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำของญี่ปุ่น แต่แท้ที่จริงแล้ว Toyota ไม่ได้เป็นคนผลิต Harrier เองนะครับ เพราะว่ายืมมาจากค่ายพี่น้องอย่าง Lexus โดยตัวของ Lexus ณตอนนั้นเขาทำการตลาดแบบนี้ครับ ตัว Lexus จะทำเป็นในแบรนด์ของ Luxury Car ซึ่งจะขายเฉพาะในอเมริกากับยุโรปเท่านั้น ส่วนทาง Toyota จะขายอยู่ในญี่ปุ่นและก็ในโซนเอเชียเท่านั้น ถ้าเราไล่ไทม์ไลน์กันดูดีๆ ระหว่างตระกูล Harrier กับตระกูล RX เนี้ย generation มันจะไม่เท่ากัน โดยทาง Harrier เนี่ยมันจะมีอยู่ สาม gen และ Lexus มันจะมีอยู่ สี่ gen ไทม์ไลน์มันจะเป็นแบบนี้ครับ โดย gen ที่ หนึ่ง ของ Toyota Harrier คือ XU สิบ เริ่มต้นตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จนถึงปี สองพันสาม gen ที่ สอง XU ยี่สิบ เริ่มต้นตั้งแต่ในปี สองพันสาม จนถึงปี สองพันแปด และ เอ แอล ยี่สิบ เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงณปัจจุบัน สำหรับ Lexus ตระกูล RX มันเริ่มแบบนี้ครับ gen ที่ หนึ่ง XU สิบ เริ่มต้นตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จนถึงปี สองพันสาม XU สามสิบ gen ที่ สอง เริ่มต้นตั้งแต่ในปี สองพันสาม จนถึงปี สองพันแปด gen ที่ สาม เอ แอล สิบ เริ่มต้นตั้งแต่ในปี สองพันแปด จนถึงปี สองพันสิบห้า และ gen ที่ สี่ เอ แอล ยี่สิบ เริ่มต้นตั้งแต่ในปี สองพันสิบห้า จนถึงณปัจจุบัน ที่หลายคนสงสัยว่าทำไมมันถึงไม่เท่ากัน จริงๆแล้วมันต่างกันตรงนี้ครับ ในตัวของ Harrier เนี้ยมันจะไม่มีโมเดลชื่อรหัส เอ แอล สิบ เข้ามาขาย เพราะว่าเขาลากยาวตัว XU สามสิบ จนถึง สิบ ปีทีเดียวเชียว รถที่เอามารีวิวในวันนี้คือ Toyota Harrier Gen ที่ หนึ่ง รหัส XU สิบ โฉมนี้จะอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จนถึงปี สองพันสาม และรถคันนี้เป็นรถในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าขับ สี่ ถ้าเป็นตัวขับ สอง จะเป็นเครื่องขับหน้านะครับ ระบบส่งกำลังเป็นแบบสายพาน เครื่องจะมีขนาด สามจุดศูนย์ รหัส หนึ่ง MZFE เป็น Double Overhead Camshaft วี หก สองร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดเนี่ยท่วมๆเลยนะ สามร้อย นิวตันเมตร และเครื่องตัวนี้ครับ เคยได้รางวัล Best Engine ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จาก Ward สิบ มันจะมีใช้ใน Camry วี หก นะครับ และ Serena Estima และ Lexus อี เอส สามร้อย ด้วย เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ สี่ สปีด รหัส ยู หนึ่งสี่ศูนย์ เอฟ ตัวเนี้ยหลายๆคนจะสับสน มันจะมีรหัส ยู หนึ่งสี่ศูนย์ อี อีกตัว ถ้าตัว E จะเป็นเกียร์ของเครื่องยนต์ขับ สอง แต่ถ้าเป็นตัว F จะเป็นของตัวขับ สี่ นะครับ มาดูเลเบลกันครับ เริ่มจากฝากระโปรงนะ หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ นี่บอกเลยว่าเป็นเครื่อง หนึ่ง MZFE ตัวที่สามอยู่ที่คานหน้าครับ มีตัวเดียว มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อยจะอยู่ที่ แปดจุดหก วินาที ความเร็วจะได้ top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวจะมีขนาด ห้าจุดแปด เมตรครับ แต่รถที่ขายในบ้านเราเป็นสเปคที่มาจากญี่ปุ่น ไมล์ของรถญี่ปุ่นเนี่ยเนื่องจากว่ามันโดนจำกัดด้วยข้อกฎหมาย ไมล์อยู่แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นมันโดนล็อกความเร็วมา ระบบเบรกจะเป็นดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อ พ่วงด้วยระบบ เอ บี เอส ที ซี เอส บี เอ และ อี บี เอ ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังจะเป็น Multi-Link ยางเดิมติดรถจะมีขนาด สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ซุ้มล้อเริ่มใส่ได้ตั้งแต่ สองหนึ่งห้า จนถึง สองหกห้า ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร ตัวน้ำหนักรถเนี่ยจะมีขนาด หนึ่งจุดเจ็ด ตันครับ หลังคาสามารถรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อย กิโล ถังน้ำมันมีขนาด หกสิบห้า ลิตร ตามสเปคเติม เก้าสิบห้า ครับ ดูภายในกัน กุญแจอันนี้ไม่ใช่ของเดิมนะครับ ถ้าของเดิมมันจะมีสวิตช์เปิดปิดกุญแจอยู่ที่มุมตรงนี้ด้วย กระจกทุกบานจะต้องมีโลโก้โตโยต้าแบบนี้นะ รถคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนกระจกมาเลย เริ่มจากประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ ไฟ welcome light หรือว่า ground light นะครับ ช่องใส่เอกสาร ล็อกกระจก central lock สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง สี่ บาน เป็นอัตโนมัติ หนึ่ง บาน แผงประตูเป็น soft touch ด้านล่างก็เป็น และตรงกลางตรงนี้หุ้มด้วยหนังบุนวม ที่พักแขนนี่ก็เป็นหนังครับหรูหราดี ประดับด้วยลายไม้ด้วย เลเบลที่เสา B ครับ ที่ประตูหลังขวาเคยแกะมาแล้วนะครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ แปด ทิศทางและมีหนุนหลังมาให้ด้วยครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ใต้เบาะที่นั่งคนขับครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า เบรกมือเป็นแบบแป้นเหยียบ ล็อก ปลดล็อก เกจใส่ของ ที่ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาที่พับกระจก ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านหุ้มด้วยหนัง จับถนัดมือดีครับ ผมชอบ ปุ่มดาวทั้งสองข้างนี้คือปุ่มในโหมดเกียร์ manual นะครับ รถคันนี้มันสามารถปรับเป็นเกียร์ manual แล้ว shift up shift down ได้ ด้านนี้เป็น down ครับ และปุ่ม up จะอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อเราอยู่ในโหมด manual ความเร็วต่ำกว่า สิบห้า กิโลเมตร มันจะปรับเป็นเกียร์หนึ่งโดยอัตโนมัติครับ ก้านที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านซ้าย มันสามารถปรับได้ ห้า ระดับ สวิตช์เปิดไฟหน้าและก้านสัญญาณไฟเลี้ยวจะอยู่ทางด้านขวา พวงมาลัย ปรับได้สองทิศทางครับ เลื่อนไมล์จากซ้ายไปขวา น้ำมัน อุณหภูมิน้ำ ตำแหน่งเกียร์ ไมล์ความเร็ว ไมล์สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้านล่างจอดิจิตอล ระยะทางรวมคันนี้อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น ขวามือสุดจะเป็นวัดรอบครับ แดชบอร์ดโดยรวมดูล้ำๆทันสมัยครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้ วัสดุด้านบนจะเป็น soft touch ครับทั้งหมดเลยบริเวณตรงนี้ ยกเว้นตรงนี้ครับที่เป็นพลาสติก ตรงนี้เป็นพลาสติก แล้วก็เป็นลายไม้ นี่ตรงนี้ก็เป็น soft touch นิดๆครับหุ้มไว้ ตรงกลางจะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลแสดงข้อมูลเวลา อุณหภูมิภายนอก อัตราการสิ้นเปลือง แรงลม และมันจะทำงานควบคู่กับชุดวิทยุด้วยครับ คันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นรถนำเข้าของ grey market เพราะฉะนั้นมันจะเป็นวิทยุคลื่นของญี่ปุ่นทำให้ไม่สามารถใช้งานในบ้านเราได้ ก็เลยต้องมาติดเพิ่มแบบนี้ครับ ขนาบข้างด้วยช่องแอร์สองช่อง ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐานสี่ช่อง จะมีช่องใส่เหรียญอยู่ตรงนี้ครับ สวิตช์ไฟฉุกเฉิน สัญญาณเตือน belt ของ Passenger ครับ ชุดควบคุมวิทยุและระบบแอร์จะอยู่ในชุดเดียวกัน ตัววิทยุจะใช้ได้แต่ ซี ดี กับเทปเท่านั้น ด้านล่างจะเป็นแอร์แบบดิจิตอล เป็นแอร์ auto ด้วยนะครับ จากซ้ายไปขวาแรงลมนี่ โหมดการใช้งาน แอร์คอมเพรสเซอร์ ไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง อากาศภายในภายนอก ปุ่มปิด ปุ่มเปิด แอร์ auto แล้วก็ปรับอุณหภูมินี่จะอยู่ตรงนี้ วิทยุสมัยก่อนถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่หรูหรามากนากามิชิ ด้านล่างของเดิมจะเป็นช่องจุดบุหรี่หรือว่า ดี ซี Outlet นะครับ อันนี้เขาไปแปลงให้มันเป็น สอง ช่องแล้ว เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สี่ speed มันสามารถปรับเป็นโหมด manual ได้ครับ นี่เล่นเชิญเกียร์ได้ แล้วก็มาเล่น shift up shift down ที่พวงมาลัย จริงๆต้องบอกว่า push up push down นะ เพราะว่ากด และมันสามารถจอดแปะได้ โหมดการใช้งานมี power อี ซี ที และ snow คอนโซลกลางมันจะออกแบบเป็นรถคล้ายๆเป็นรถ walk through นะครับ จริงๆแล้วพอข้ามไปเบาะแถวสองได้ไหมก็พอได้อยู่ แต่เขาติดแค่วางของด้านล่างมาให้ ไว้วางเป้วางกระเป๋าได้ครับ ด้านล่างนี่เป็นช่องเก็บของ ช่องเก็บเทปหรือ ซี ดี เจ๋งปะล่า ที่เขี่ยบุหรี่จะอยู่ตรงนี้ครับ ที่วางแก้ว มีขนาดใหญ่ครับ ให้มาสองช่อง มันสามารถใส่แก้วเยติได้ หรือแก้วที่มีขนาด สามสิบ สามสิบสอง ออนได้เลย ง้างได้ปรับได้ เห็นไหมครับ อันนี้คือจุดเด่นของเขา เกสใส่ของมีขนาดใหญ่ครับ ด้านบนจะเป็นช่องใส่ ซี ดี Changer หก แผ่น ด้านล่างเป็นช่องใส่ของ นี่คันนี้ยังมีรีโมทมาให้อยู่เลยนะ ของนากามิชิแจ๋วอะคู่มือ นี่ อันนี้เป็นภาษาไทย นี่ อันนี้ภาษาญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ตัว book service ครบครับคันนี้ Airbag มีทั้งหมด สี่ จุดครับ คู่หน้า สอง ด้านข้าง สอง กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง มีขนาดใหญ่ดีครับ เหมาะสมกับตัวรถ มีช่องเก็บแว่นมาให้ด้วย หนึ่ง ช่อง ไฟส่องแผนที่และไฟห้องโดยสาร ตรงนี้ครับ คันนี้มีซันรูฟด้วยครับมันสามารถใช้งานได้สองฟังก์ชันนะครับ อย่างแรกเป็นลักษณะปิด อย่างที่สองคือเปิด และอย่างที่สามคือ ยกท้ายครับ เป็นแก๊ปด้านหลัง เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวนี้หายากกว่ารถก็ของแต่งเนี่ยแหละ ของแท้อย่างคันนี้ เดี๋ยวนี้ราคาไม่ถูก ม่านบังแดด เป็นวัสดุตัวเดียวกับหลังคารถนะครับ ด้านในจะมีกระจกสองหน้ามาให้สองด้านเลย เวลาเปิดจะมีไฟให้ด้วย รถ ยี่สิบ ปีครับ คิดดูแล้วกันว่าออปชันมันแหลมขนาดไหน เบาะนั่งสบายครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเบาะคู่หน้าคันนี้เอาไปซ่อมมาแล้วไม่ใช่หนังเดิม หนังเดิมมันจะนุ่มกว่านี้ครับ อันนี้นุ่มไม่เท่า แต่ตำแหน่งการนั่งนั่งสบายมากครับ ลักษณะการนั่งเนี่ยมันจะนั่งสูงเหมือนนั่งเก้าอี้กินข้าวเลย และทัศนวิสัยในการมองเนี่ยมันจะดูดีมาก หัวหมอนปรับได้เจ็ดตำแหน่ง ความรู้สึกในการหนุนเนี่ยผมชอบมากครับ แล้วก็พอมันปรับได้เนี่ย และมันสามารถปรับเอนเข้าหาศีรษะเราได้ด้วยครับ รับกับศีรษะเราพอดีเลย ประกอบกับมีที่พักแขนมาให้ด้วย สบายมากเวลาในการขับทางไกลนะครับ ข้างขวามีที่พักแขน ข้างซ้ายมีที่พักแขน ตำแหน่งในการจับพวงมาลัย ตำแหน่งในการจับเกียร์ มันเป็นรถที่เหมาะกับเป็นรถขนคนจริงๆครับ เป็น passenger vehicle จริงๆ เบาะที่นั่งด้านข้างคนขับ เป็นแบบปรับด้วยมือครับ นั่งสบายไหม นั่งสบาย แต่ต้องบอกว่าสู้เบาะที่นั่งคนขับไม่ได้ หัวหมอน ตำแหน่งหัวหมอนดีครับ ชอบ เลกรูมมีอยู่หนึ่งกำปั้นครับ เวลาที่เรานั่งชันขาปกตินะ ถ้าเราเหยียดความสบายจะมาครับ พื้นที่ legroom และพื้นที่ headroom สำหรับคันนี้ทำได้ดีมากครับ เหลือเยอะ และมันสามารถปรับเป็นเบาะเอนนอนได้ เพียงแค่คุณถอดหัวหมอนออก เลื่อนเบาะไปข้างหน้าให้สุด พับเบาะราบ เท่านี้คุณก็ได้ความฟินแล้วครับ ดึงที่เท้าแขนออกมาใช้งานด้วย เท่านี้ก็ฟินตลอดการเดินทางแล้วครับ ประตู ทั้งประตูแถวหนึ่งแถวสองกว้างมากครับ ขึ้นลงเข้าออกสะดวก ความสูงของตัวรถมันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมครับ ผู้สูงอายุเนี่ยจะชอบมาก นั่งแปะก้น จับมือจับยกตัวหมุนเข้าไปนั่ง แต่มีข้อติอยู่นิดนึงครับ ตรงเสาซีนี่เวลาออกต้องก้มหัวหลบดีๆเท่านั้น ประมาณนี้ครับเบาะแถวสองผมมองว่ามันเป็นอะไรดีงามที่สุดในรถคันนี้แล้วครับ จุดเด่นของรถคันนี้เลยสำหรับผมคือเบาะแถวสอง พื้นที่วางเท้ามีขนาดใหญ่มาก กว้างเหยียดขาสบายนะครับดู legroom มีขนาดสองกำปั้น headroom มีขนาดสองกำปั้นกับอีกสามนิ้วเลย เยอะมากนะ เบาะเป็นเบาะหนังแท้ เบาะอันนี้เป็นหนังเดิมนะ มาจากโรงงาน นั่งสบายมากครับ เวลาคุณนั่งเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่านั่งเหมือนนั่งอยู่บนโซฟาอยู่ที่บ้าน เข้าที่เคยขับรถคันนี้มา คนนั่งเบาะแถวสองนั่งทางไกลยาวๆ หลับทุกราย มันนั่งดีจริงๆครับ ไม่แข็งจนเกินไป เวลานั่งแล้วรู้สึกอกกระชับ ในความเร็วสูง เข็นเบาะมันแบนๆอย่างเงี้ย แต่มันเอาตัวเราอยู่นะ หัวหมอนปรับได้สี่ระดับ และมันสามารถปรับเอียงเข้ากับสรีระของเราได้ด้วยอ่ะ อันนี้ครับเจ๋งมาก โอ้ยรถ ยี่สิบ ปีที่แล้วคิดเอา พอดีเป๊ะเลยครับเนี่ย โอ้ยหลับสบายครับคันนี้บอกเลย จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Harrier ก็คือพื้นที่วางเท้าครับ ลองสังเกตดูดีๆ มันจะเป็นพื้นที่ราบหมด ทั้งๆที่มันเป็นรถขับสี่หรือว่ามันเป็นรถที่จะต้องมีเพลาขับนะ เพลาหลังเนี่ย แต่รถมันถูกออกแบบมาให้สำหรับเป็นรถยกสูงอยู่แล้ว ตัวพื้นมันจะไม่มีนูนขึ้นมา ที่นั่งของเบาะตำแหน่งที่ห้าวางเท้าได้สบายเลย ที่พักแขน มีขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปครับ พอดีพอดี แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบให้มันยาวกว่านี้หน่อย เพราะผมไม่ชอบเท้าเอาไปไว้อย่างนี้ เวลาในการใช้งานจริงๆ มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ แขนมันเลยตกไปนิดนึง เบาะแถวสองมันแบ่งเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ครับ และมันสามารถสไลด์ได้ เพิ่มความอเนกประสงค์ในการใช้งานมาก เบาะที่นั่งคนที่ห้าคือตำแหน่งที่แย่ที่สุดของรถคันนี้ แต่ มันดีกว่าในรถหลายๆคันนะครับ เบาะนั่งนุ่มสบาย พื้นที่วางเท้ามีเป็นของตัวเอง ถึงแม้ว่ามันจะเล็กไปหน่อยก็เถอะสำหรับคนไซส์ขนาดผมนะ พนักพิงด้านหลังสบายครับ ถือว่าใช้ได้ หมอนรองศีรษะปรับได้ห้าตำแหน่ง ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับ อันนี้ใช้งานได้จริง ชอบ คอนโซลกลางด้านหลังจะมีช่องแอร์ให้เบาะแถวสองด้วยครับ และด้านล่างจะมีช่อง ดี ซี Outlet ให้ด้วย อีกหนึ่งช่อง ที่แผงประตูเบาะแถวสองก็จะมีที่เขี่ยบุหรี่ไว้ให้ แต่ เนื่องจากมันเป็นรถสมัยนั้นยังไม่มีช่องวางแก้วมาให้นะครับ ก่อนที่จะไปดูห้องเก็บสัมภาระขอพูดถึงตรงสปอยเลอร์ตรงนี้ก่อนนะครับ เวลาใครที่จะไปเข็นรถคนอื่น เห็นแล้วอย่าไปเข็นตรงนี้นะ มันแข็งก็จริงครับ แต่เวลามันแตกแล้วงานจะเข้า ห้องเก็บสัมภาระเปิดจากตรงนี้ครับ ยังเป็นแบบเดิมๆครบๆอยู่นะ เพราะมีม่านบังสัมภาระมาให้ด้วย ตัวห้องเก็บสัมภาระมีขนาด สี่ร้อยสิบห้า ลิตร มันสามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้ประมาณ สามถึงสี่ ใบนะครับ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางใบขนาดกลางอย่างเงี้ย มันใส่ได้ หกถึงแปด ใบทีเดียว มันสามารถใส่แนวตั้งหรือว่าแนวนอนก็ได้ครับ ผมเข้ามานั่งได้สบายเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งเนื่องจากว่าท้ายของรถคันนี้ครับ มันเป็นทรงเหลี่ยม มันทำให้พื้นที่ด้านบนเนี่ยเราสามารถใส่ของที่มีขนาดใหญ่ได้ เข้ามานอนได้สบายๆเลยครับ และมันยังเพิ่มพื้นที่ไปได้อีก ถอดรางม่านสัมภาระออก พับจากตรงนี้ครับ พอเราพับเบาะแถวสองราบแบบนี้แล้วทำให้มีพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มขึ้นถึงประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตรทีเดียวครับ นอนได้สบายเลยอะใครที่ใช้รถรุ่นนี้ กินข้าวเสร็จอิ่มนอนกลางวันได้ด้วย ทางด้านซ้ายมือมีช่อง ดี ซี Outlet ให้ด้วยครับ มีที่แขวนของหรือราวจับทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยครับ มีช่องเก็บของให้ด้วย ไฟห้องเก็บสัมภาระจะอยู่ด้านบนครับ ที่เก็บเครื่องมือกับยางอะไหล่อยู่ตรงนี้ครับ เขาจะมีตะขอมาให้แขวนด้วยนะ นี่แบบนี้ ชุดเครื่องมือจะอยู่ทางด้านขวา แล้วยางอะไหล่ไปไหนไม่เห็นมีเลย มันมี cover ครับ หลายๆคนที่ชอบก็เพราะแบบนี้แหละ ความเอาใจใส่ สามารถยกออกได้หมดนะครับนี่ แม่แรงจะอยู่ตรงนี้นะ ให้ดูหลุมนะ ภายในยังไม่ผุเลย คันนี้ถือว่าดีมาก ชอบ ดูเดิมดีครับ แห้ง ข้อดี ข้อที่หนึ่งครับ มันคือรถเป็ดกราฟกราฟ มีทุกอย่างที่คุณต้องการ ยกสูง หรูหรา ขับดี นั่งสบาย จุคนได้เยอะ ขนของได้มาก แบรนด์ตลาดเข้าศูนย์ได้ ซ่อมไม่จุกจิก รถในท้องตลาดมีเยอะแยะ รถเกทั้งนั้น ขายดีมากๆ และที่สำคัญ ยังไงมันก็คือโตโยต้าครับ ข้อที่สอง อะไหล่เพียบ ยกเว้นพวกอะไหล่ body part ครับ ที่หายากหน่อย เอาเท่าที่ผมมีข้อมูลมาอย่างไม่เป็นทางการนะ ลองคิดดูว่ารถรุ่นนี้มันได้รับความนิยมในบ้านเราขนาดไหน จนขนาดที่ Toyota Thailand จะต้องมี spare part รุ่นนี้สำรองไว้ให้ในศูนย์บริการ ข้อที่สาม ราคามือสองต้องบอกว่า Toyota คือ Toyota ครับ มันแข็งมากอย่างคันนี้เองเนี่ยที่มันมาตกช่วงหลังๆเนี่ยเพราะว่าอะไหล่เริ่มหาได้ยากขึ้น แต่ถ้าเป็นในตัว Gen สองเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ยังแบบเหนื่อยครับ ถ้าจะเล่นอ่ะ ข้อเสียข้อที่หนึ่งมันมีแต่รถ grey market เท่านั้นนะครับ ใครบอกว่าเป็นรถศูนย์อย่าไปเชื่อ สมัยนั้นโตโยต้าไม่ได้เอารุ่นนี้เข้ามาทำตลาด แต่สมัยนี้เราไม่ต้องสนใจแล้วครับว่ามันจะเป็นรถ grey หรือไม่เป็นรถ grey ถ้ามันมีปัญหาจริงๆก็วิ่งเข้าศูนย์โลด ข้อที่สอง พวกชุดแต่งครับ ของแต่งหายากมาก แต่ในญี่ปุ่นมีนะ เยอะด้วย ข้อที่สาม เกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์ ถ้ามีขนาดต่ำกว่า สามจุดศูนย์ ลงไป โดยส่วนตัวผมมองว่าไม่น่าเล่นครับ อืด ไม่ทันใจ แซงมีเหนื่อย ข้อที่สี่ ในปัจจุบันอะไหล่ของรถเจนที่หนึ่งจะแพงกว่าเจนที่สองครับ เพราะว่าเจนที่สองมีอะไหล่เยอะกว่า ข้อที่ห้า ราคามือสองตอนนี้ต่ำน่าใจหาย แต่ดีสำหรับคนที่มีงบน้อยแล้วอยากได้รถดีราคาถูกเอาไว้ใช้งานครับ อาการประจำรุ่นสำหรับรถรุ่นนี้ต้องบอกเลยครับว่าส่วนใหญ่ซ่อมตามอายุงาน แต่มันจะมีอาการหลาย ๆ อย่างที่พอจะบอกว่าเป็นอาการประจำรุ่นได้ ข้อที่ หนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของเกียร์ คิดช้าไม่ทำงาน เสื่อมตามเวลา เกี่ยวกับเรื่องของ solenoid บ้างอะไรบ้าง เท่าที่เคยสัมผัสมาสำหรับรถตระกูลนี้ ตัวเครื่อง หนึ่ง เอ็ม แซด เนี่ยจะทนกว่าเกียร์ครับ เกียร์ไปก่อนเครื่องเสมอ ข้อที่ สอง คอยจุดระเบิด ถึงเวลาต้องเปลี่ยนครับ แต่อาจจะอ่วมหน่อยนะ เพราะมันมี หก อัน แต่หลายคนเลือกเปลี่ยนทีละอัน อันนี้ก็แล้วแต่งบซ่อมของแต่ละคนก็แล้วกัน ข้อที่ สาม ชุดเพลากลาง ตุ๊กตาเพลากลาง พอถึงอายุครับ คลอน หลวม เสีย ต้องเปลี่ยนต้องซ่อม ข้อที่ สี่ พวงมาลัยเสียงดัง รั่ว อย่างคันนี้ก็มีอาการ แต่ถ้าที่ผมลองดูเนี่ย มันทำงานไม่มีปัญหา ผมคิดว่ามันฝืด เพราะขาดการดูแลรักษา ถ้าถอดมา service แล้วน่าจะโอเคครับ ข้อที่ ห้า ครีบช่องแอร์ตรงกลาง เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นระบบแอร์ออโต้ ตัวครีบตรงกลางเนี่ยมันจะมีการเปิดปิดถ่ายเทอากาศภายในภายนอกเข้ามาโดยอัตโนมัติ ถ้าใช้งานไปนานมากๆ ตัวนี้มันจะมีเสียงครับ เพราะฉะนั้นมันเกิดความรำคาญ ถ้าไม่อยากรำคาญก็แกะซ่อมหรือเปลี่ยนซะ ข้อที่ หก เครื่องตระกูล สอง เอ แซด เอฟ อี รุ่นนี้จะขึ้นชื่อในเรื่องของการกินน้ำมันนะครับ ถ้าใช้งานไปนานๆ ลองตรวจสอบดูด้วย อัตราสิ้นเปลืองในเมือง ห้าถึงหก กิโลลิตร นอกเมือง เก้าถึงสิบ กิโลลิตร โดยเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลลิตรครับ คู่เปรียบตัวที่ หนึ่ง ก็คือตัวพี่น้องกัน Lexus RX ตัวที่ สอง Mitsubishi Outlander ตัวที่ สาม Nissan Murano ตัวที่ สี่ Volvo เอ็กซ์ ซี เจ็ดสิบ และตัวที่ ห้า Subaru Outback ครับสำหรับราคามือ หนึ่ง มือ สอง มือหนึ่งเนี่ยผมจำได้คร่าวๆว่ามันอยู่ประมาณ สอง ล้านกว่าๆครับ แต่ราคามือสองณปัจจุบันตอนนี้มันเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด แสนไปจนถึง สองจุดสาม แสนครับ กับ Toyota Harrier ถ้าจะเล่นเล่นได้เลยครับ ไม่ต้องคิดมาก ดูเลยว่างบในกระเป๋าคุณเนี่ยมีพอกับค่าน้ำมันไหม แต่ถ้าโดยส่วนตัวถ้าผมจะเลือกเล่น ผมจะเลือกเล่นตัว สามจุดศูนย์ ครับ เพราะว่า หนึ่ง เครื่องมันจุกจิกน้อยกว่า สองจุดสี่ เพราะว่าตัว สองจุดสี่ มันจะมีอาการกินน้ำมันเครื่อง และมันแรงกว่า เพราะผมเป็นคนชอบรถแรงอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็จะเปลี่ยนใจไปที่ XU สามสิบ ครับ หรือว่าเจนที่ สอง เพราะว่าอะไหล่ตัวนี้ในบ้านเรามีเยอะ มันใช้ร่วมกับตัว Camry สองจุดสี่ ในบ้านเราเนี่ยมีเหลือๆเลย นอกเหนือจากนั้นไม่ทำอะไร ใช้อย่างเดียวครับ แล้วก็มีความสุขไปกับมัน ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Harrier โดยส่วนตัวครับผมบอกเลยว่ามันเป็นรถเนี่ย ที่ผมอาจจะ ค่อนข้างจะเอ็นเอียงนะเพราะผมชอบมาก มันเป็นรถที่เดินทางได้ดีจริงๆครับเป็นรถที่เหมาะกับทางดำลุยได้บ้างเล็กน้อยนิดหน่อย ช่วงล่างดีนิ่มนั่งสบายจนเกือบๆจะย้วย การเก็บเสียงดีภายในดีเดี๋ยวลองดูให้เพิ่มนะ นะครับเงียบขึ้นอีก ทัศนวิสัยดีมากเสา A เสา B ครับ เสา C คันนี้เป็นรถอีกคันหนึ่งครับเป็นรถใหญ่ที่ดูแล้วไม่ค่อยมีจุดบอดครับ อัตราเร่งกับเครื่อง สามจุดศูนย์ บอกได้เลยว่าไว้ใจได้ครับ แต่ว่าถ้าเครื่องที่เป็นรุ่นล่างๆกว่านั้นเนี่ยโดยส่วนตัวขับแล้วผมไม่ชอบเลยนะ ต้องแลกกับอะไรบ้างคันนี้ที่ต้องแลกมาก็คือในเรื่องของการ maintenance บางบางอะไรบางอย่างอาจจะสูงกว่ารถ D segment อย่างคัมรี่ฮะ แต่ไม่ได้ถึงกับมากซะจนแบบรับไม่ได้ และเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองเพราะเครื่อง สามจุดศูนย์ เนี่ยขับในเมืองผมบอกเลยว่าไม่เหมาะแต่อย่างผมผมใช้รถที่ อัตราการสิ้นเปลืองมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ โลลิตรอยู่แล้วเนี่ยคันนี้ผมยอมรับได้ ลองตัดสินใจดูครับลองหามาเล่นดูถ้าใครที่ต้องการรถที่สมรรถนะดีๆเดินทางไกล ใช้งานได้ซ่อมง่ายราคาถูก ในประเทศไทยตรงไหนก็ซ่อมได้ผมมองว่าคันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วครับ